สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีสโลมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ วันนี้ก็จะเป็นของวันที่ สิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก็สินค้ายาวๆนะครับ อ่าวันนี้ก็จะพามาชมนะครับของปลั๊กติด rack นะครับปลั๊กติด rack นะครับของ Hotrock นะครับเป็นอ่ามีรีเลย์ในตัวนะครับ ตัวนี้นะครับปลั๊กติด rack ของอ่า Hotrock นะครับรุ่น Hotrock นะครับก็ SR นะครับ สามสองแปด S นะครับ อ่าแมน R สามสองแปด S นะครับ มีจอดิจิตอลนะครับ ข้างหลังนะครับ มีทั้งหมดอยู่แปดนะครับแปดช่องนะครับ มีดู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 ข้างหลังนะครับแป๊บนึงนะครับ สาย สายไฟใหญ่นะครับนี่ครับสายนะครับใหญ่มากนะครับ สายนะครับ มีประกันนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับข้างหลังก็จะมีแปดรูนะครับว่าจะเป็นสามขานะครับ สามขาแบบกว้างนะครับ หรือแบบไอทีนะครับได้หมดนะครับ ได้ทุกรูปแบบนะครับ ข้างหลังก็จะมีแปดช่องนะครับ ก็จะเป็นปลั๊กสายไฟเส้นใหญ่นะครับอ่า ด้านหน้านะครับก็จะมีข้างหน้านะครับ ไฟไฟตรงนะครับ ไม่ได้ผ่านนะครับ ข้างหน้านะครับ ไม่ได้ผ่านนะครับ เสียบก็มีไฟนะครับ แล้วก็ปุ่มตัวนี้นะครับจะเป็นปุ่มรีเลย์นะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นอ่า ผ่านกับไม่ผ่านนะครับนี่ครับนี่ หน้าจอดิจิตอลนะครับสวิตช์นะครับอ่าตัวนี้สามารถใส่ power ได้นะครับ สองถึงสาม ตัวนะครับ ใส่ power ตัวใหญ่ได้นะครับ ถ้าตัวเล็กก็ได้เยอะนะครับ อ่าไฟนะครับเนี่ยครับจอก็จะขึ้นนะครับ ลองเสียบปลั๊กให้แล้วนะครับเนี่ย จอนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าแจ้งราคาก่อนนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่าตัวนี้นะครับก็จะมีจอดิจิตอลนะครับบอกนะครับ อ่าไฟว่าไฟเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็ไฟประมาณสองร้อย สามสิบนะครับไฟนะครับอยู่เส้นหลักคลองหลวงใหญ่นะครับ ไฟก็จะมาแรงหน่อยนะครับ อ่ามาดูนะครับ ผมก็จะเปิดสวิตช์นะครับ ไฟตรงนี้มาแล้วนะครับ ปกตินะครับ ไฟมาแล้วนะครับข้างหน้านะครับ อ่ารีเลย์นะครับ ตัวนี้ทำงานนะครับรีเลย์ตัด ทีละช่องนะครับ ทีละ channel นะครับ channel หนึ่งนะครับรีเลย์ตัดนะครับนี่ครับ อ่าจะมีหม้อแปลงระบายความร้อนตรงรีเลย์อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นสินค้ามือหนึ่งแล้วก็ มีการรับประกันหนึ่งปีนะครับ ลูกค้าซื้อไปนะครับว่าจะเป็น หกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนแปดเก้าเดือนนะครับ มีปัญหาหรือหลังหนึ่งปีนะครับรีเลย์พังอะไรพังนะครับ เข้ามาหาผม หรือจะไปเข้าบริษัทนะครับ ก็นั่งรอได้เลยนะครับ วันสองวันได้สินค้านะครับ หรือจะรอวันเดียวอยู่ที่ละอยู่ที่บริษัทก็ได้สินค้าเลยนะครับอ่า การบริการนะครับก็จะมีประกันหนึ่งปีนะครับ สินค้ามือหนึ่งนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็ มีรีเลย์ในตัวนะครับ พิเศษนะครับ มีรีเลย์ขึ้นมาในตัวนะครับรีเลย์นะครับทำหน้าที่นะครับ คือแบบว่า อ่าสมมุติว่า channel หนึ่งนะครับ channel หนึ่งมีปัญหา อ่า ถ้าปลั๊กไฟทั่วไปปลั๊กติดแลบที่เป็นรุ่นเก่าๆนะครับ รุ่นที่ว่าอ่าที่ทำมาก่อนๆนะครับ ถ้าปลั๊กมีปัญหาก็จะดับปุ๊บทั้งเครื่องนะครับอ่าทั้งว่า power หรืออะไรต่างๆ ทั้งปลั๊กไฟนะครับ มันก็จะเกิดการเสียหายขึ้นมานะครับ เขาก็เลยนะครับคิดขึ้นมาให้มันเป็นรีเลย์รีเลย์นี่คือครับ channel หนึ่งคือ เป็นช่องที่หลังครับข้างหลังนะครับ ไม่ได้เกี่ยวข้างหน้าข้างหน้าก็มีไฟปกตินะครับ ข้างหน้านะครับไอ channel หนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ สมมุติว่านี่ครับตรงนี้ อ่ามีการต่อสายไฟผิดหรือมัน arc นะครับ สายไฟร้อนนะครับ ฝั่งข้างหน้าเราเปิดหลอดไฟหรืออะไรนะครับ มัน arc มันมีปัญหา อ่า คลิปนะครับ มันคือมัน นะครับ ช็อตนะครับปุ๊บนะครับ ไฟตัวนี้ก็จะตัดนะครับ channel หนึ่งตัดปุ๊บนะครับ อ่าสองถึงแปดไม่ตัดนะครับอ่ามันจะดีตรงนี้นะครับ คือมันก็จะพังมันก็จะตัดเฉพาะ channel ที่หนึ่งแล้วก็ถอดแล้วก็เปิดใหม่นะครับ ก็ติดนะครับอ่า มันก็ประมาณนี้นะครับ มันก็จะดีนะครับสำหรับอ่า เครื่องเรานะครับ ก็ไม่ให้ดับทั้งระบบนะครับอ่ามันก็จะดับแต่ channel หนึ่งนะครับอ่า เหมือนการตัดนะครับ สมมติว่าผมปิดนะครับ สมมติว่าลูกค้าปิดนะครับปุ๊บนะครับเนี่ยตัวนี้ทำงานนะครับ ตัดทีละช่องนะครับ แทบแทบแทบไปนะครับ ก็จะมีรีเลย์ตัดทีละ ช่องไปมันก็จะไม่มีปัญหาสำหรับเครื่องเรานะครับ ตัวนี้อยู่ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้สินค้ามือหนึ่งรับประกันหนึ่งปีสายไฟนะครับ ใหญ่แน่นอน แล้วก็ มีจอดิจิตอลบอกนะครับ แล้วก็สวิตช์นะครับนี่ข้างหน้าข้างหลังมีแปดรูนะครับ ข้างหน้ามีสองนะครับ มีทั้งหมดอยู่สิบนะครับอ่ามีรีเลย์ตัดในตัวนะครับ คุ้มค่าราคาแน่นอนละครับ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ฝากพี่ๆทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ โทรเข้ามาสอบถามได้ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ ร้านอยู่จังหวัดปทุมธานีคลองสามคลองหลวงนะครับ เบอร์โทรติดต่อโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ บางทีโทรมาไม่ได้รับย้ำนิดนึงนะครับ ผมเห็นอยู่บางทีผมได้รับ อ่า ก็ติดอีกสายหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้รับนะครับ ก็จะรับก็ตัดสายไปแล้วนะครับ ย้ำนิดนึงนะครับ อ่าขออภัยนะครับ อ่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทสินค้ามือหนึ่งนะครับ รีบจับจองได้นะครับ สินค้ามีจำนวนประมาณสิบตัวนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้ ฝากพี่ๆทุกท่านรับประกันหนึ่งปีนะครับ มีรีเลย์ตัดนะครับ รุ่นใหม่ๆนะครับ รุ่นใหม่นะครับ ล่าสุดนะครับ ของ Hotrock นะครับ รุ่น เอส อาร์ สาม สอง แปด เอส นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ พี่ๆทุกท่านที่เข้ามาอุดหนุนนะครับ หน้าร้านไม่ได้รีวิวนะครับ บางที่ก็ไม่ได้อุดหนุนไอ้ไม่ได้รีวิวให้ลูกค้ามาชมที่หน้าร้านนะครับ ก็ อ่า ลูกค้าก็มานะครับ หลายท่านนะครับที่มาทางช่อง YouTube นะครับ หลายตัวหลายไอพี่นะครับ อ่าแล้วก็อ่าพี่ๆทางช่อง YouTube ก็มาอุดหนุนหลายตัวนะครับ หลายท่านนะครับ โอ้ข้อขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามาอุดหนุนนะครับ ก็ไว้เจอในคลิปหน้านะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ไว้เจอในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ